ก็พอ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมตัวอย่างเพื่อ Defense นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมตัว ตัวโหดหรือเปล่าถ้าไม่โหดกดไลค์ถ้าโหด ไม่ใช่ ถ้า ถ้าโหดกดหนึ่งไม่โหดกดสองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันเลย ทุกคนหนุ่มปิดตัวนี้ก่อนนะครับ คุณอย่าเห็นนะครับอย่าเห็นตัวนั้นนะครับทุกคนในไลน์มันคือตัวอะไร คนถ้าเห็นทุกคนจะว้าวทันที ไอ้ที่สำหรับเป็นผู้เล่นใหม่นะครับต้องการ เอาทุกคนทุกคน ทุกคนผมซ่อนยังไงผมซ่อนยังไง ผมซ่อนก่อนผมซ่อนตรงไหนอะ ซ่อนเนี่ย เฮ้ย ทุกคนรู้จักตัวนี้ไหมครับ ตัวนั้นมัน ชัดกันตัวดำตัง เป็นเงินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กับรอเลย เอา ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่นะ ไม่มีใครเห็นไหมไม่รู้ครับท่านผู้ชม เก็บดีกว่า มาดิ
แม่ใช้เขียวอยู่ไหน
ดิโอ้ ว้าวว้าวว้าวอร่อยมาก ว้าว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  ว้าว ว้าวว้าวว้าว มันมีมันมันมี มีใครทายถูกไหมว่าผมโหด อืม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  เดี๋ยวผมกดตัด
เขียวหน่อย
ตัด เดี๋ยวผมขอเลือกเซตก่อน จะลองเล่นโหมดยากที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมมี mythic อ่ะ ผมยังชนะแต่ตอนผม story ผมจะชนะไหมครับ มาดูกัน ที่ยากที่สุดผมชนะอยู่แล้ว To the best, I'm the best. มีระโหมดที่ยากที่สุดนะครับท่านผู้ชม ร้ำร้ำอร่อยจังเลย ให้เราผมกินข้าวกับอะไร เดี๋ยวผมไปเฉลยตอนสุดท้ายนะครับ ระวัง ตามห้องแมน
ให้มันฝรั่งคือแบบ ตกแล้วแล้วคนไป
ตุย ตุย ถุยไปดิถุย ถุย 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 หนึ่ง สอง ตึดตึด ผมมองอะไรห้องเรียนผมสบายแล้ว อืม อืมอืมอืม ไปจะไปอัพเชื่อใหญ่จะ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  นี่ วันนี้ผมจะทำยังไงดีที่แม่มาหลุดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม จะพูดทำไม มันตีเหลี่ยมมันถึง มันจะ auto skip นะครับท่านผู้ชม auto skip รัวๆก่อนจะ ลองที่จะทีวีแมน โอเคไหมท่าน ผู้ชม เมื่อกี้ผมจะเสียงหายนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมตะโกน ชอ อ่า แล้วท่านผู้ชม ผมไม่มีตัวอะไรวางได้เลยอ่ะอารามของแมน ก็ทำ แม่ทำไมแม่ไม่แก่กล้า อืม เออ เออคอยเกิดมาเพื่อนผู้ชม นี่ครับ โอ้โห ที่ผมเทรดมาผมไม่คุ้มเลยอ่ะ เกิดน้ำตัง เหรอ หาเรื่องมากเหรอ เราไม่มีตัวน้ำตังยังไง ใช่จะเอาทีวีอย่างเดียวเลยเหรอ เมื่อกี้ผมบอกอย่างง่ายเลยครับท่านผู้ชม อืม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  ให้ผมเล่นเกมอื่น ผมจะมาเดทไทเปอร์นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมไม่ถนัดคอม แต่ผมเล่นในคอม ทุกคนหนุ่มคิดว่าทุกคนถามว่าจะเล่นในคอมทำไม โอ้คุณเรียกเหรอ อืม ตั้งแต่อัปเดตแล้วยังไม่มีตัวใหม่เข้ามาเลย แหละตาย เมื่อกี้ผมเชื่อ เรือนบุรุษกุน Lane. มันไม่ไหวแล้ว ผมทนไม่ไหวแล้ว เออ
Errores. Ratas.
เริ่มเข้ายังไงอ่ะ
Will you stop fucking around?
อะไรแล้ว โอ้ พอแล้ว ไปอืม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  จริงละ โอเคนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ยาวก่อนนะครับจะเป็น ไม่มีแมงนักเตะผมไม่กล้าเปิด อืม พี่เรม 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 เล่นไหมครับเล่นไหม
ตอนเคยมามาครับเหรอ
อืม อืม น่ามากเลยนะครับขอทุกท่านกันนะครับ บาย บาย ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วย ผมจะปิดคลิป นะครับ อืม อืม ผมเสียใจที่ไม่มีอะไรนั่นด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะไป เล่น Toilet Tower Defense โอเคไหมครับท่านผู้ชม เสียงผมอาจจะหายนิดนึงนะครับ อ่า